ซาลาเปารสไส้ไก่คั่วกลิ้ง เป็นไงวะ ไก่คั่วกลิ้ง อืม เลิศ กินกับข้าวได้เลยเนี่ย อือหือ เออไม่แอป คือเผ็ด มีความเผ็ด มีความเค็ม กินซาลาเปา ประกายจันทร์สีอยู่นะคะไปแล้วไส้ไก่คั่วกลิ้ง อือหือ แป้งซาลาเปาทำหน้าที่เป็นข้าวได้เลย คือเราจะเคยกินซาลาเปาไส้เค็มใช่ไหมที่ปกติมันจะแบบ ไม่ได้ทำจัดจ้านมากเพื่อให้มันกินง่ายๆอ่ะจัดจ้านนะคะ ถึงพริกถึงขิงจริงนะคะ ไม่ธรรมดา อือหือ อร่อยอ่ะ กินเป็นข้าวได้เลยอ่ะ ซาลาเปาไก่คั่วกลิ้ง ไส้แบบ ไส้พอดีนะ ไม่ได้ให้ไส้น้อยนะ เคยกินใช่ไหมซาลาเปาที่มันเป็นแบบมันไส้มาให้เนี่ยแค่เนี้ยกัดไปแล้วโอ้โหกลวงมาถึงไส้ ไส้มีแค่นี้ อันนี้ไส้เท่านี้ อืมอืมอร่อยดูดิมีพริกด้วยอ่ะ จัดจ้านมาก ไม่เคยกินมาก่อนเลยนะไส้เนี้ย อร่อยว่ะ